สวัสดีครับวันนี้บ่าวอาฮีจะพามาชม บอนสีโบราณที่กำลังนิยมและราคาแพงแต่คนก็ชอบเล่นกันนะเพราะมันสวยงามมาก นั่นก็คือ นี่ครับ ชายชลครับ เนี่ยแล้วดูชูชายชลที่ผม ถ่ายให้ชมเนี่ยครับ ดู มัน สวยงามมากแล้วดูกระถาง ใหญ่มากคือมาแล้วดูใน อยู่ในกระถางมีไม่รู้กี่กอครับ หนึ่งสองแล้วดูแทงหลอดออกมา เนี่ยแทงหลอดออกมาเนี่ยแดง ดูแทงหลอดออกมานะครับแดงแดงตั้งแต่หลอดแล้วครับเนี่ย นะครับ แล้วดูกระถางเนี้ยเขาเนี่ยดูความสูง แล้วดูความสูงฮะแล้วดูใบเขาครับ โอ้โห โคตรชายชลเลยครับเนี่ย ครับ ที่ตลาดสมบัติบุรีนะครับที่ บางบัวทอง ร้านซีเนียร์การ์เด้นนะครับที่ผมมา เนี่ยครับผม แล้วผมจะให้ดูนะครับ ราคาของชายชลกระถางนี้ เนี่ยชายชลกระถางเนี่ย เดี๋ยวมาชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม เนี่ยครับชายชลกระถางเนี่ย ครับ นี่ ดูความงามของใบเขาเนี่ย กัดแบบ นี่ดูครับ นี่ครับ เนี่ยชายชลกระถางเนี่ยครับ ดู ราคาครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน450,000ครับ เนี่ยกระถางเนี้ยครับ ดูอีกรอบว่ามันจะสมราคาเขาไหมเพราะสวยงามมาก โอ้ แล้วผมก็จะพามาชม ชายชลต้นเล็กนะครับ นี่นะครับอันนี้ชายชลต้นเล็ก ทำมันสะท้อนสีสะท้อนแสง เนี่ยครับ กัดสีหมดแล้วครับ เนี่ยมันเป็นลูกจากต้นที่ใหญ่ๆนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย กัดสีหมดแล้ว ราคา 1,950 ต้นละ 1,950 นี่นะครับ ต้นละ 1,950 ครับ เนี่ยครับนี่เป็นต้นเล็กเนี่ย แต่ต้นนี้ กระถางนี้ 3,200 เนี่ยครับผม แต่สวยมาก กระถางนี้ กัดเหมือนกันใบ อันนี้ 2,500 เนี่ยครับผม 2,500 เนี่ยครับ ดูครับ พี่เขามีเยอะมาก เนี่ยครับดูครับ นี่กระถางนี้ก็ กัดสี ต้นใหญ่มากเนี่ย อันนี้ 3,500 เนี่ย 3,500 เนี่ยต้นนี้ครับ 3,500 นี่นะครับ ต้นนี้ ดูความสวยดู ความสดของนะครับต้นนี้ 6,500 นะครับกอนี้ ครับผม สวยไหมครับ เราให้ชมไอ้ต้นแม่เขาอีกรอบหนึ่ง ดูความสวยงามของต้นแม่เขาเนี่ย ซูมให้ดู นี่นะครับ 450,000 นะครับกระถางเนี้ย ครับผม วันนี้ก็บ่าวฮีก็พามาชมบอน สีโบราณสวยๆของเรานะครับ บ่าวฮีขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง กดกระดิ่งช่องบ่าวฮีด้วยนะครับสวัสดีครับ